ก็กราบสวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเบิ่งธรรมชาตินะครับ วันนี้ผมกำลังจะไปบ้านเซียนเก่งนะครับ วันนี้ผมจะไปดักแย้กันครับ เดี๋ยวเราไปรอชมตอนที่กำลังจะไปดักแย้เลยนะครับ นี่นะครับ สภาพอากาศแถวๆบ้านผมครับ แถวๆบ้านเซียนเก่งครับ สะบัดเหรอ นี่ครับ ก่อนจะไปดักแย้
แม่งจะติดใจกล้องจริงๆเลยมึงเนี่ย
นี่ครับ ที่เรากำลังจะมาดักก็คือที่นี่นะครับ เป็นป่าอุดมสมบูรณ์ที่มี
ดงมัน
ดงมันนะครับ แล้วก็เสือป่านะครับ
ใช่แล้ว รูแย้มอยู่ประมาณนี้แหละ เดินดูดิพี่ เดินดู
นี่ไงรูนึง
เออนั่นแหละ
แต่มันแย่มันไม่มีอ่ะ
นี่
แล้วทำไมถึงมันเปิดอ่ะ
มึงดูตรงนู้นดิ ตรงต้นไม้
อ๋อนี่ไงใช่ป่ะวะ
เออใช่ แล้วกูก็ดูเมื่อวานมันดูแล้ว
กี่รูบ้าง
ประมาณน่าจะ6 รูแต่ตรงนี้มันน่าจะเล็กไปปะ
อ๋อข้อมูลที่ไปดูคือขนาดนู้นเลยเหรอ
ข้างใน เนี่ย อันเนี้ยมันน่าจะไปขึ้นเพราะว่ามันขึ้นเนี่ยน่าจะขึ้นรูนี้ มันยังมีอีกอยู่ ไม่ใช่หรอ ใช่ปะ นี่รู ไม่ใช่ จำน้ำอยู่ไง
ทำไมไม่มาร์คที่ไว้เลยวะ
กูลืม กูมาร์กไว้แล้วสองสามจุด เนี่ยกูเห็นแล้วรู้ พอจำได้ว่ามันอยู่ตรงกับต้นไม้ตรงนี้ ดักว่ะภูมิรูมันเล็กไปปะ
ยังไงก็ได้
ฮะ
มันคิดว่ารู้ไหนดักได้ก็ดักเลย
ว่ามันได้นะแต่กูมันยังเล็กอยู่มึงอย่าไปทำอะไรวะ เล็กๆบ้านกูปล่อยหมดอะ กูว่าไง
ยังไงก็ได้จะดักเหรอ
จะค่อยดัก เจอรูเพิ่มนะ
รู้ไปเอารูข้างในแทน
รูข้างในดีกว่า นี่ครับมึงถ่ายยัง
แล้ว
การใส่
นี่นะครับ
ด้วง
เจอรูแล้ว นี่ครับรูนี้เรากำลังจะดักนะครับไปไม่สบายปกไปกึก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 
ปักลงไปเลยครับ
อันนี้ทำเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอ้าอันนี้คือดักแล้ว
ดักแล้ว รอขึ้นมาครับเราก็จำจุดไว้นะครับ จำง่ายๆนะครับ
เนี่ยมีปักอยู่เนี่ยมันก็น่าจะจำได้อยู่แล้ว
ใช่ แล้วถ้ามันดีดแรงมันอาจจะไปทางด้วงเลยนะ ไปครับ
แล้วที่ไหนต่ออีก
ข้างหน้าครับอยู่กลางร่องเหมือนกันครับ เดี๋ยวกูเดินไปเดี๋ยวหาไม่เจอ
นี่ครับเจออีกรูแล้วนะครับ การหารูแย่นี่มันลำบากมาก ทำไมรูห้องมึงทุกอันมันจะเปิดทุกอันเลยวะ
เปิดที่ไหนล่ะไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่เปิดหรอ มันอุดตันเนี่ย
มันอุดข้างใน จะปักเขาหรือเปล่าเนี่ย นะนั่นไงขอนกับตะปู
เขาจะไปเอาของที่มัน ค้อนนะครับ เรียกว่าค้อน ค้อน
ค้อน น้ำแล้วก็ตะปู ปักมานี้ก็น้ำ ลาดไปเลย
เอาไปเอาไม้ที่ใหญ่พุ่งออกมาเฉยเลย
พุ่งมาตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว
กระโดดจับเลย ตัวละ
เราเปลี่ยนดวงกันครับดวงอันนั้นมันรู้สึกว่าจะไม่ค่อยดี
ผมมันใหญ่เกินไป
ใช่ไม่มันเข้ารูไม่ได้ มันเหมาะสำหรับดินนิ่มๆครับ
ถ้าได้วันนี้มันก้อนนั้นร่วงมันก็จะกระเด็นเลย
ใช่กระเด็นเลย ได้แล้ว อ๋อหาอะไรมาหนุน
เนี่ยแต่ที่กูเห็นเพื่อนกูทำอะเพื่อนกูตั้งหินไปตรงเนี้ย
ดวงครับ ใช่เดี๋ยวกูก็ตั้งไว้ทีหลัง
ให้มันไม่ขยับ
เอาอีก
มันก็สั้น
ได้แล้ว เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ ไปที่ต่อไปเลยครับร้านไฟทองไม่
นี่ครับเรากำลังจะไปที่ต่อไปกันนะครับ ถึงแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นี่ครับผมเพิ่งจะรู้เมื่อกี้เลยครับ นี่รูแย่
ไอ้สัสเอ้ยรูแม่งยังปิดอะแทบมองไม่เห็น
ที่เราหารูกันไม่เจอก็เพราะนี่นะครับ เราใช้
เอ้า เร็ว ยังไม่ไปข้างในเลยไม่เอาไม่ใช่นี่ ยังไม่ได้ไปที่ไหนเลยขาดแล้ววะ
มาค่อยได้ใช้กันนะเหี้ย ตัดแล้วก็ใส่ย่ามอย่างเดียวเก็บ
น่าเดินไปดูอีกสักนิดนึงเพื่อมี
ได้
เพราะได้แค่3อันมันก็น้อยเกิน
น้อย
ตอนนั้นที่กูไปดัก ก็ประมาณสัก เกือบ10คันได้
เออ
ไม่แน่ก็10กูคิดเองหรือฝนตก
ลงเม็ด
งั้นเหรอ รอบนี้มันต้องทำดีๆ ก็หาอะไรมาดักมานั้นให้ได้ปะ มันทรงตัว
นี่ก็ทรงตัวแล้ว ตะปู นะครับเราก็เดินหาเรื่อยๆกันนะครับ
ครับ
เพื่อเจอรูเพิ่มครับไปครับ
นี่ครับยังไปไม่ถึงไหนกันครับขาดเรียบร้อย เราก็ต้องเปลี่ยนตัวกัน
ใช่
กูว่าแย่ไปหมดแล้ว
กูว่า แย้งอยู่ดูอะไรเหี้ยไป ได้ขาดสองตัวแล้ว
นี่ครับถ้ารูแย้ยากไหมครับ
ยากครับ แต่ว่าถ้า มันก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับเพราะรูแย้มันเป็นลักษณะเฉพาะ ยากคือว่าตาเรามองไม่เห็นครับ ก่อนกลับกูก็แวะเข้าไปดูก่อนว่ามันติดยัง ไม่รู้
อันนี้ครับเปลี่ยนที่มาดักแล้วนะครับ ทำอะไรนะ
ฮะ
ทำอะไร
หาดูอีก
ดักก่อนดีเฮียค่อยฮะ
เพิ่ม ไม่ขุดแล้วล่ะครับ
เล่นไม่อร่อยถ้ามีเด็กน้อยตีกัน ยามมีงานละฉันจึงมาร้องขอ เจ้าหน้าที่ละมีทั้งอปพร ยืนคอยรอคอยระวัง
นี่ครับเจออีกรูแล้ว รู้สึกว่ามาฝั่งนี้มันจะเจอง่ายกว่าฝั่งนู้นเนาะ
ตัวนี้อยู่ฝั่งนี้
ทำอะไรนะ
เช็ครู้
ดวงเหลืออีกอันเดียวครับ
เรียกคัน
ใช่ไหม
เจ้า
นี่นะครับเจอแล้วครับอีกรู
ลง อุดด้วย
นั่นเหรอ เสร็จรูนี้แล้วกลับบ้านแล้วก็ไปรอ
กูจะเดินกลับไปดูก่อน แล้วก็ไปที่ไร่
แต่น้ำมันกูไม่มี
มึงต้องไปเติมน้ำมันมาเนี่ย
เติมดีเฮีย กูกลัวมันจะไม่ไปไม่ถึงนู่นดิปั๊ม เขากลัวมันจะเข้าก็อีกนานเลยให้กลัวมันจะออก
ออกทีตาย ไม่สนุกในการทำบาปแล้วครับ ไม่สนับสนุนนะครับ กูก็ทำ ต้องกินใช่ไหม มึงกินไหมภูมิกิน โอ้อะไรมาทับหน่อยเถอะอันเนี้ย อ่ะไม่ต้องทับหรอก
ปะ อันนี้ครับก็เตรียมตัวไปเอาอะไรนะครับ
เอาดวงกลับครับ
ปะ
ไม่ได้กินละแยะ
เพราะว่าฝนตก เงียบกำลังไปครับโอ้โหกำลังขึ้นแบบ เซียวซานนะครับ แล้วตัดไปต่อที่ใกล้จะถึงเลยนะครับ นี่ครับก็ถึงทางเข้าไปที่เรียบร้อยเราจะมาดูกันครับว่าจะได้หรือเปล่าแต่ดูทรงน่าจะ
แฮว
เพราะว่าฝนแม่งตก โอ้โห
ว่าแล้ว
โอ้โหโอ้ยชิบเฮ้
ว่าแล้วกูเห็นดินว่ะ
เห็นดิ
ดินสุด
ตอนนี้เราจำไปครับเอ้ยรอกล้องกูก่อนดิ แต่กล้องวิ่งไม่ทันนะ แน่ใจนะ ถ้าตรงนั้นนะกูรู้สึกว่าถ้ามันได้คือมันจะล้มนะ แต่มันไม่ล้มนะ
เออกูไม่ได้ละ ไม่ได้หรอกกูเห็นชันละ เอาโยนกุญแจทิ้งกันเลยนะครับเห็นปะ
ลุ้นเว้ยลุ้นฝั่งหนูนะ เอาเฮ้ย
โยนทิ้งเนี่ยไอ้เหี้ยเราลองมาสู้
เย็ดแค่อันนี้ได้เว้ย
ฝนตกมันไม่ขึ้นอยู่แล้วเพราะมันได้กินฝน
มันก็เลยไม่ขึ้นใช่ไหม
กูคิดว่ามันอาจจะขึ้นก็ได้ตอนนี้ ไอ้เหี้ยแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะตกขนาดนี้ นี่นะครับ
บางคนจะบอกว่ากูไม่ขึ้นมาให้พวกมึงหรอก
อุดรูซ้ำเนี่ยประเด็นละ
<laughs> กวนตีนนี่ไง <laughs>
เดี๋ยวรอมันออกมา
เนี่ยไปดูตรงที่ต่อไปเลยนะครับ
เล่นไม่อร่อยถ้ามีเด็กน้อยตีกัน ยามมีงานละฉันจึงมาร้องขอ เจ้าหน้าที่ละมีทั้งอปพร ยืนคอยรอคอย
นี่ครับทางเข้าของที่เรากำลังจะมาเอานะไม่รู้สึกว่า
หัวครับ หัวดวงกูหายแค่นั้นแหละ ดวงอยู่จะแย่ไม่อยู่
เอ้ย ดวงอ๋อเมื่อล้มเลยว่ะดวงนะ
ลมพอฝน
เนาะ
อันนู้นลมเหรอ เฮ้ยภูมิไปดูนี่ติดป่ะ
อ๋อถ้าไปไหนมันอาจจะติดก็ได้เหรอ
แต่กูดูโซนน่าจะไม่ติดหรอกเพราะกูเห็นซากอากาศ
กูก็ว่ากันแหละ
มันขนาด
โอ้ยติดด้วยเว้ย
1 2
อีกสองก็อยู่นู่น
แล้วเชื่อป่ะตอนมาดักแย้มาเก็บแย้ที่ไหนจะเห็นแย้วิ่งใช่ป่ะ ไอ้พวก
ฮะ ไม้หัก
ไอ้เหี้ยแม่งจะหักทุกอันเลย
อันนี้นะครับเราจะไปดูนะ เอ้ยทำไมอันนั้นมันรู้สึกว่ามันหายไปวะไอ้ปึ๊บ อ๋อกูลืมไปนี่วะที่เราดักแล้วอยู่นี่ แล้วดวงหายไปไหน
แสดงแย่ขึ้น
เออเราได้ด้วย เฮีย หาย
สีฟ้าวะอันเนี้ย
เออกูจำไม่ได้เหมือนกันวะ
เป็นพลาสติกสีฟ้า ใช้สีฟ้า เอากูซ้อมเอา
กูว่า
ไม่งั้นก็มาครับอีกอันอยู่ไหน
ไม่ได้คนที่เลี้ยงวัวก้าวไปอ่ะ
เอาก่อน
งั้นหรอ
เออ
เฮีย
เอางัวข้ามมา
หายไปอันนึงไอ้สัส หวย
กูว่าแล้วกูไปดูว่า
เฮ้ยนี่ไงล้มเฮ้ยได้แย่เว้ยอันนี้เอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อันนี้ได้
เฮ้ย
ตัว
นั่งชนนะ เย็ดเคได้เย่เฉย
แต่ดวงกูหายไปตัวหนึ่ง
เย้วันนี้สำเร็จเลยได้ตัวหนึ่ง
แต่ดวงกูหาย
ไอ้แต่ ดวงหายไปตัวหนึ่งเอ้ยเราต้องดูรอบๆไปเพื่
ดูรอบ
อแย่มันวิ่งเนาะ
แย้ไอ้เชี่ยถ้าแย้ตัวไม่ใหญ่นะแต่มึงไปบอกแล้วมึงอย่าไปหักทุ่งเข้าไอ้เหี้ย โอ้ยกูเจอปะใช่ปะ ไม่ใช่สีฟ้า หายไปคันนึง อันนี้แย้ตายสนิทแล้วครับ
อันนี้ครับได้แย้มาตัวนึงครับ
กูทำเคี้ยไปตัวหนึ่ง
ก็จุดจบก็คือ
ไม่
ดวงหาย
ดวงหาย
ก็ประมาณนะครับขอจบ
แย่ออก เดี๋ยวแย่ออกว่ะ
คลิปเพียงนี้ครับ
ไม่แย่ออกไอ้ภูมิ